ครับก็ อันนี้จะมี แปลนของบัลลาสต์อิเล็กทรอนิกส์ที่สาธิตกันนะฮะ ก็ทำจากหลอดตะเกียบ ซึ่ง ของกฟผ.นะฮะ แกะออกมาก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้นะฮะ ก็ connector สี่จุดด้านหน้าตรงนี้นะครับ แล้วก็มีสาย เอ ซี นะฮะ ต่อด้านหลัง สอง จุดนะฮะ ก็คือไฟ สองร้อยยี่สิบ วิ่งตรงนี้นะฮะ ก็ ส่วนหลอดไฟนะฮะ ผมวาดภาพเป็นหลอดนีออนนะครับผม ยังไงก็เห็นไหมฮะ ด้านนอกนะครับ ต่อเส้นสีแดงนะฮะ คือ ถ้าเราชิดในนะฮะ เราก็ต้องชิดในทั้งสองข้างนะครับผม ถ้าอันนอกนะฮะ ชิดด้านใน วงนี้นะฮะ เราชิดในวงนี้ทั้งสองข้าง นะครับ สลับไม่ได้นะฮะ คือสลับ เส้นเขียวมาต่อเส้นแดง เส้นแดงมาต่อเส้นเขียว อีกข้างหนึ่งก็ ยังไงก็ไม่ออกนะฮะ คือมันเป็นวงกรวงจรขนานนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ก็ลองต่อกันนะครับ ใช้ได้ชัวร์นะฮะ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะว่าเป็น ทำมาจากกฟผ.เนาะ ใครบอกว่า เอ้ย วงจรนี้ แน่ใจเหรอ ทำมาจากกฟผ.ครับ ก็ประหยัดไฟไหม ก็เบอร์ห้า นะ ก็มันไม่ใช่หรอก มันแค่เอา ใส่หลอดตะเกียบออก แล้วก็ใส่หลอดไอออนเข้าไปนะฮะ ก็ มันก็จะเป็นอย่างนี้ตามนี้นะฮะ ก็ ห้าสิบแปด บาทกับ คุณจะซื้อ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ก็ตามใจนะครับ หรือถ้า อ่ะ เราต่อละไม่ อยากรู้ว่าแม่งไม่ปลอดภัยก็หากล่องพลาสติกมาใส่นะฮะ ก็ต่อ connector ออกมาด้านนอกนะฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เส้นนะครับผม ขันน็อตเอา ก็ใช้เพื่อความสะดวกสบาย ก็โอเค นะครับ ก็ ระวังด้วยนะฮะ เพราะมันไฟ สองร้อยยี่สิบ นะฮะ เด็กก็ไม่ควรเล่นนะฮะ ตรงขั้วสี่ขั้วนี่ก็ มันเป็นวงจรจุดระเบิดนะฮะ มันก็ นะ ก็ ช็อตละมือไหม้ได้ ก็ระวังกันด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ